หลังจากเที่ยววัดป่าภูก้อนเสร็จ เราก็เดินทางมาที่ผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นเวลาบ่ายสี่โมง มาถึงก็เราก็ไปกราบไหว้พระ ก็มีมาตรการตรวจโควิดคัดกรองเหมือนเดิมนะครับ มาถึงแล้วก็ขอเดินชมสถานที่ก่อนนะครับ คลิปแรกที่เราเห็นนี่เลยสถานที่ผมกราบไหว้ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปสถานที่วัดกำลังสร้างใหม่นะครับ คืออยู่บนยอดเขาเลย บรรยากาศดีมาก ที่ผาตากเสื้อนะครับ วัดผาตากเสื้อนะครับ นี่ก็คือสถานที่ก่อสร้างใหม่นะครับ ข้างบนที่ผมกำลังเดินขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็สร้างใหม่นะครับ ก็มีคนงานก่อสร้างอยู่ประมาณ สองสาม คนนะครับผม ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับ สวยมาก หลังจากเดินลงมาก็มาดูที่หน้าผานะครับผม จุดนี้เป็นจุดอันตรายที่สุดนะครับ ที่เดินมาดู ก็ทางวัดก็จะเขียนป้าย
ทางไหน บ่
เป็นสถานที่อันตรายนะครับ
บ่ บ่ทายดีกว่า
ก็จะมีราวเหล็กกั้นไว้อยู่ ก็ใครมาก็ระวังด้วยนะครับ ระวังพลัดตกนะครับผม หน้าผาสูงมากเลย นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็คือเป็นฝั่งประเทศลาว นี่ก็คนขับรถของผมนะครับ ขับรถทั้งวันเลย ขับมอเตอร์ไซค์ เนี่ยเราก็จะขออนุญาตเดินข้ามไปโขดหินก่อนนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังลื่นตกนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาเที่ยวนะครับผม มองจากที่สูงสวยมาก เห็นแม่น้ำโขง เห็นวิวสวยของฝั่งประเทศลาวด้วยนะครับ สามารถมาเที่ยวเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปตรงสกายวอล์กนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ